สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ มาเจอกับคุณครูได้ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ซึ่งชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราได้เรียนกันไปในเรื่องของการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของคน วันนี้นะคะครูก็จะมาสอนต่อกันเลยนะคะ ในเรื่องของการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของสัตว์และก็ของพืชนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าสิ่งมีชีวิตทุกชนิดเนี่ยก็จะต้องมีการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมนะคะ ซึ่งนอกจากคนแล้วก็มีทั้งพืชแล้วก็ทั้งสัตว์นะคะที่เป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ ซึ่งก็แน่นอนว่าสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยก็ย่อมมาจากสัตว์ชนิดเดียวกัน ซึ่งลูกของสัตว์ชนิดนั้นเนี่ยก็จะได้รับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมมาจากพ่อแม่ใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสีขนหรือความสูง สีตาลวดลายต่างๆนะคะ อย่างตัวอย่างนะคะในหน้าที่ 64 นะคะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะคะครูจะมาอธิบายนะคะแผนภาพนะคะการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมจากเซลล์สืบพันธุ์ของสุนัขนะคะในหน้าที่ 65 ให้นักเรียนเข้าใจมากยิ่งขึ้นไปชมกันเลยค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นการอธิบายในเรื่องของการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมนะคะจากเซลล์สืบพันธุ์ของสุนัขนะคะ สังเกตว่านะคะในแผนภาพของครูมีสุนัข2ตัวนะคะ โดยพ่อเนี่ยครูจะให้มีขนนะคะเป็นสีน้ำตาลนะคะ เป็นสีน้ำตาลนะคะ เป็นยีนเด่นเลยนะคะ ส่วนแม่เนี่ยให้มีขนสีขาวนะคะ เป็นยีนด้อยนะคะ เป็นยีนด้อยนะคะ ทีนี้นะคะครูสามารถแยกนะคะเซลล์สืบพันธุ์ของพ่อและแม่ออกมานะคะ พ่อนะคะเป็น ตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะพิมพ์ใหญ่2ตัวแม่เป็นพิมพ์เล็กนะคะ2ตัวแยกออกมาแบบนี้นะคะ ซึ่งเมื่อแยกเซลล์ออกมาเซลล์สืบพันธุ์ของพ่อกับแม่ออกมาแล้วนะคะ ได้เป็นแอลลีนทั้งหมด4เซลล์สืบพันธุ์4ตัวนะคะ แยกออกมาเป็น4ตัวที่นี้นะคะ ครูจะ มาหาว่ารุ่นลูก รุ่นลูกนั้นจะได้เป็น ลูกสุนัขขนสีอะไรนะคะ โดยเราหาได้จากที่ไหนนะคะ โดยครูจะเริ่มหาไปทีละตัวเลยนะคะ โดยเริ่มจากเซลล์สืบพันธุ์ของพ่อก่อนตัวนี้ นะคะ แยกออกมาเป็น A เอา A มา1ตัวนะคะ แล้วก็แยกนะคะ A เอาไปให้สมมุติว่ามีลูกสุนัข4ตัวนะคะ แยกออกมาเป็นตัวที่2นะมีตัวแล้วนะคะ ต่อไปตัวที่3เอามาจากไหน ก็แตกมาจากตัวนี้นะคะ แตกออกมาจากตัวนี้เป็น A อีก1ตัวและ ตัวที่4ก็เป็น A อีกหนึ่งตัวนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปเมื่อแยกเซลล์สืบพันธุ์ของพ่อได้อย่างนี้แล้วนะคะ ต่อไปมาดูของฝั่งแม่นะคะ ฝั่งแม่นะคะให้แยกไปหา ตัวแรกของพ่อนะคะ ก็เป็น A พิมพ์เล็กนะคะ แยกไปหาตัวแรกนี้นะคะ ต่อไปแม่ไปไหนอีก แม่ก็แยกออกไปหาตัวแรกอีก อันนี้เป็นตัวที่เท่าไหร่คะ ตัวที่สองของตัวนี้ ตัวแรกก็คือตัวนี้นะคะ แยกออกมา อย่างนี้นะคะ ได้แล้ว2ตัวนะคะ ทีนี้ต่อไปนะคะ ตัวที่2ก็ไปหาตัวที่2เหลือตัวไหนคะ ตัวนี้กับตัวนี้นะคะ ก็แยกออกมานะคะ เป็น A เล็กนะคะ แล้วก็ A เล็กนะคะ ดังนั้นนะคะ สรุปแล้วก็ได้ว่า ในรุ่นลูกนะคะ เราจะได้สุนัขเป็น ตัวสีน้ำตาลกี่ตัวคะ ถ้าเกิดเป็น AA ทั้งหมดก็ยังคงได้สีน้ำตาล ถ้าเกิดเป็น A ใหญ่ A เล็กก็จะยังคงเป็นสีน้ำตาลค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้ามีนะคะ เรามักจะแทนภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่นะคะ ด้วย ลักษณะเด่น ดังนั้นนะคะ ลักษณะเด่นของเราที่นี้คือสีน้ำตาล แต่ถ้าเป็น A A พิมพ์เล็ก มันจะได้เป็นสีขาวนะคะ ซึ่งเป็นลักษณะด้อย ดังนั้น ลูกสุนัขในรุ่นลูกเนี่ย ทั้ง4ตัวนี้ก็จะมีขนสี น้ำตาลทั้งหมด4ตัวเลยนะคะ ถ้ามี4ตัว โอเคนะคะ ต่อไปนะคะ รุ่นหลานล่ะ รุ่นหลานครูอยากรู้ว่ารุ่นหลานนะคะ จะเป็นยังไง ถ้าเกิดว่ารุ่นหลานเนี่ยมาจากรุ่นลูกนะคะ ตัวใดตัวหนึ่งผสมกันนะคะ ครูขอเอาเป็นตัวนี้นะคะ กับตัวนี้ก็ได้มาผสมกันนะคะ เราก็มาแยกเซลล์สืบพันธุ์ก่อน ก็เป็น นะคะ A ใหญ่ A เล็ก A ใหญ่ A เล็กนะคะ ทีนี้ยังจำกันได้ไหมเอ่ยว่าเมื่อกี้ครูให้แยกกันยังไง จำได้ไหมคะ เมื่อกี้ครูให้แยก นะคะ สมมุติมี4ตัวเนาะ 1 2 3 4 นะคะ A ใหญ่มาหา 1 กับ 2มาหา 1 กับ 2 ก็เป็น A ใหญ่ A ใหญ่ A เล็กไปหา ตัวไหนคะ 3 กับ 4ไปหา A นะคะไปหา A นะคะ ต่อไป ต่อไปนะคะ ต่อไปของแม่ล่ะของแม่เนี่ยไปหาตัวที่1ของสองฝ่ายเลยไปหาตัวที่1ของตัวนี้กับตัวที่1ของตัวนี้ ตัวที่1ของตัวนี้ก็คือตัวนี้นะคะ ก็โยงมา ก็เป็น A ตัวที่1ของตัวนี้ก็คือตัวนี้นะคะ ก็โยงมาก็เป็น A เหมือนกันนะคะ ต่อไปสุดท้าย A เล็ก ไปหาตัวที่2ของตัวนี้กับตัวนี้ ตัวที่2ของตัวนี้คืออันนี้เลยนะคะ มาโยงมา A เล็ก ตัวที่2ของตัวนี้นะคะ คือตัวนี้เลยนะคะ โยงมา A เล็กนะคะ สรุปแล้วนะคะ สรุปแล้วอ่ะเดี๋ยวขอแทรกนิดนึงว่า ถ้าเกิดว่าหนูนะคะ เหมือนตัวนี้อ่ะเหมือนตัวนี้ดีกว่านะคะ ตอนแรกเราโยงตัวนี้มาก่อนใช่ไหมลูก โยงมาแล้วมันได้เป็น A เล็กนะคะ แต่พอโยงจากพ่อเนี่ยมาได้เป็นตัว A เล็กใช่ไหมคะ ก็คือได้ด้อยมา แต่พอมาโยงแม่เนี่ยได้เด่นมานะคะ ได้ A ใหญ่มา เรามักจะนิยมเขียนอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่ไว้หน้าเสมอนะคะ เราจะไว้หน้าเสมอนะ สรุปได้ว่า พิมพ์ใหญ่2ตัวคือสีน้ำตาลนะคะ พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กคือสีน้ำตาลนะคะ พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กก็น้ำตาลและพิมพ์เล็กพิมพ์เล็กเป็นสีขาวนั่นเองนะคะ เป็นสีขาวสรุปแล้วนะคะ สรุปแล้วนะคะในรุ่นหลานนะคะ จะได้หลานเป็นสีน้ำตาลต่อสีขาวเท่าไหร่เอ่ย กี่ตัว น้ำตาล3ตัวและสีขาว1ตัวนะคะ เป็น3ต่อ1นั่นเองนะคะ จากแผนภาพนี้นะคะ ก็ทำให้เราทราบว่าสุนัขในรุ่นลูกเนี่ยนะคะ จะสามารถปรากฏลักษณะขนสีน้ำตาล โดยเป็นลักษณะเด่นทั้งหมดเลยนะคะ เป็นลักษณะเด่นทั้งหมดเลย ส่วนในรุ่นหลานเนี่ยจะปรากฏขนสีน้ำตาลนะคะ เป็นลักษณะเด่นแค่3ตัวนะคะ แล้วก็เป็นสุนัขขนสีขาวเนี่ยที่เป็นลักษณะด้อย1ตัวนะคะ ซึ่งลักษณะเหล่านี้เนี่ยก็ได้รับการถ่ายทอดนะคะ จากยีนที่มีแอลลีนในรูปแบบของยีนนั้นอยู่นะคะ ในเซลล์สืบพันธุ์ของพ่อแม่ของสุนัขนั่นเองนะคะ ซึ่งเราจะสังเกตนะคะ แล้วก็เห็นได้ว่าแม้ว่ารุ่นลูกนะคะ จะไม่มีสุนัขตัวไหนเป็นตัวสีขาวเลยนะคะ แต่ก็มีการนะคะถ่ายทอดลักษณะขนสีขาวเนี่ยมาต่อรุ่นหลานนะคะ เพราะว่าในรุ่นลูกเนี่ยนะคะ สุนัขนะคะ ทั้งหลายเนี่ยทั้ง4ตัวเนี่ยโดนยีนเด่นของพ่อเนี่ยข่มเอาไว้นะคะ แต่ก็จะมาปรากฏในรุ่นหลานก็คือตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดมีลูก 4 ตัวเนี่ยตัวที่ 4 ก็จะเป็นสีขาวนั่นเองนะคะ นี่ก็คือการสรุปนะคะให้นักเรียนเข้าใจได้มากยิ่งขึ้นนะคะ เผื่อนักเรียนดูในหนังสือแล้วไม่เข้าใจนะคะมาสรุปกันเลยนะคะกับเนื้อหาในเรื่องของการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของสัตว์และก็ของพืชนะคะ ซึ่งนักเรียนสามารถนำ การอธิบายนะคะในเรื่องของการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของสัตว์ที่ครูพูดถึงเนี่ยไปประยุกต์ใช้กับของพืชได้นะคะ ซึ่งข้อควรจำนะคะที่คุณครูได้สอนไปตั้งแต่เมื่อชั่วโมงที่แล้วนะคะ ก็คือ ลักษณะเด่นนะคะ หรือยีนเด่นเนี่ยจะเขียนนิยมเขียนด้วยตัวภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่นะคะ อาจจะเป็นพิมพ์ใหญ่ทั้งสองตัว หรือเป็นพิมพ์ใหญ่ตัวแรกนะคะ แล้วตัวหลังเป็นพิมพ์เล็กก็ได้นะคะ ส่วน 2 นะคะ ลักษณะด้อยเขามักจะเขียนไปตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กเสมอนะคะ ซึ่งถ้าเกิดเราไปสังเกตนะคะ ถ้าแอลลีนนะคะของ สุนัขอย่างที่คุณครูอธิบาย ถ้าเป็น A ใหญ่แล้วตามด้วย A เล็ก แสดงว่าสุนัขตัวนั้นเนี่ยโดนกดด้วยโดนข่มนะคะ ด้วยลักษณะเด่นเอาไว้ แต่จริงๆแล้วก็ยังแฝงไปด้วยนะคะ ยีนด้อยอยู่เหมือนกันนะคะ ซึ่งจากลักษณะนี้เองนะคะ ก็อาจจะส่งผลให้ในรุ่นหลานเนี่ยอาจจะมียีนด้อยนะคะโผล่ออกมานะคะ เหมือนเช่นการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมจากเซลล์สืบพันธุ์ของสุนัขที่คุณครูได้อธิบายไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ